สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีแยกน้ำออกจากน้ำมันนะครับ ก็นี่เป็นถังน้ำมันนะครับ คือทำขึ้นมาเองนะครับ เพื่อที่จะมาแยกน้ำออกจากน้ำมันนะครับ ก็บางครั้งนะครับ น้ำมันเราก็ลงไปผสมกับน้ำนะครับ ตามเครื่องจักรนะครับ ตามเกียร์อย่างเงี้ยนะครับ บางครั้งก็ oil cooler รั่วนะครับ ก็ทำให้น้ำไหลเข้าไปผสมกับน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ต้องทิ้งอย่างเดียวนะครับ น้ำมันเพราะว่าน้ำเข้าไปผสมแล้ว จะทำให้น้ำมันเป็นสีขาวนะครับ ก็วันนี้ก็มีวิธีดีๆนะครับ ก็จะนำเสนอนะครับ ก็คือการทำถังขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็มีวาล์วแล้วก็มีท่อแป๊บอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะเอาน้ำมันใส่ลงไปนะครับ น้ำมันที่ผสมน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันนองก้นนะครับ ก็จะมาเดนออกทุกวันนะครับ ก็จะทำให้น้ำหมดนะครับ แล้วก็จะเหลือแต่น้ำมันนะครับ ก็เป็นการลดต้นทุนการผลิตนะครับ ก็ก่อนที่จะมาทำที่แยกน้ำครับ ก็ทิ้งอย่างเดียวนะครับ น้ำมันนะครับ ก็ถังหนึ่งสองร้อยลิตรก็สองหมื่นสามหมื่นนะครับ ราคานะครับ ก็ถังนี้ก็บรรจุได้ประมาณ ห้าพัน ลิตรนะครับ ที่ทำขึ้นมานะครับ ก็ลดต้นทุนการผลิตได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็น้ำมันเรายังไม่หมดอายุการใช้งานนะครับ แต่ว่าน้ำเข้า เราก็สามารถแยกน้ำออกนะครับ แล้วก็นำน้ำมันกลับไปใช้ใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับแบบนี้ครับ เห็นไหมท่อแป๊บนะครับ เราก็จะมาเดนน้ำมันออกทุกวันนะครับ จนกว่า ขอโทษนะครับ เราก็มาเดนน้ำออกทุกวันนะครับ จนกว่าน้ำจะหมดนะครับ เพราะว่าปกติแล้วน้ำก็ต้องหนักกว่าน้ำมันนะครับ ก็ทำให้น้ำลงมานองที่ก้นนะครับ ก็เดนออกทุกวันนะครับ เราเราก็จะได้น้ำมันที่ดีแล้วก็ไม่ผสมน้ำไว้ใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วิธีนี้ก็ประหยัดงบประมาณนะครับ ไม่ต้องไปซื้อปั๊มฟลัชชิ่งนะครับ ที่แยกน้ำกับน้ำมันนะครับ อันนั้นก็ปั๊มตัวหนึ่งก็ประมาณเป็นแสนนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ